บิดมาจังซี่ครับ นี่
ครับ ต่อฮะ
แม่นครับ บิดมานั่นนี่ครับ
อืม อืม
อันนี้ก็ยังบ่อยากถือไปเลยโง่ขึ้นมานี่ครับ
เดี๋ยวเด้อ
ขึ้นข้างบน
มา
ครับเนี่ยมันก็จี เนี่ยมันก็จีเกี่ยวเฮ็ดเป็นเกลียวนะครับหมุนเป็นไล่เกลียวนะครับพี่
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มากับไอ้ทรายนะครับผมมื้อนี้มากับพี่
หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ครับผมสวัสดีครับ
นะครับผมดีใจนะครับผมมื้อนี้หลังจากนะครับผมที่ผมไปเล่นกับไอ้ทรายเพิ่น2-3รอบนะครับ <laughs> ก็เลยโทรหาไอ้เพิ่นว่าว่างมั้งครับพี่มาเดี๋ยวนี้เลยผมว่าพูดแล้วครับบังคับให้ไอ้เพิ่นมาเล่นน้ำพร้อมนะครับคิดฮอดนะครับผมเพราะว่าผมกับพี่หนุ่ยพี่เบียร์ในบ้านใกล้กันนะครับผมบ่ได้ไกลกันห่างกันนิดเดียวครับ
ถึงโล40 โลบ่
ประมาณ 34 ครับ30หน่อยๆนะครับผมกับ
30กว่าเนาะ
แถมเป็นทางเฮ็ดใหม่มันแล่นตรงอย่างเดียวเลยครับพี่น้องมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าอ้ายยังบ่เคยกินหอยหอมบ่
แป๊บเดียว บ่เคยในชีวิตบ่เคยครับผม
อ๋อเพิ่นยังบ่เคยกินหอยหอมเพิ่นว่าครับเพิ่นว่าเป็นแบบใด เป็นคือหอยเดือบ่เพิ่นว่าครับมันเป็นคือหอย ทาสบ่หรือหอยทากบ่เพิ่นว่าครับ
แต่ตัวมันคือเนาะ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้า ผมก็อธิบายบ่ถูกดอกครับพี่เอาจังซี่ซะผมว่าเดี๋ยวผมสิต้มใส่ใบมะขามอ่อนจ้ำแจ่วปลาแดกนะครับผมมื้อนี้แซ่บๆสู่พี่มันกินได้
แน่แบ่งกันอีกเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่เอาเลยผมเอาได้ผมมีความสามารถพิเศษ
เทื่อแรกเลยพี่น้องครับนี่
พี่เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นว่าครับ
อยากลองซิมเบิ่ง เขาม่วนขึ้นเนี่ยนี่บ่ม่วนบ่
บิดครับบิดเป็นรูปเกลียวครับพี่
อย่ามันขาด นี่บ่
บ่ครับโอ้
โอ้ขาดขาดขาด
เดี๋ยวนะครับ พี่จับแล้วพี่บิดไปตามพี่เบิ่งหน่วยหอยมันไปนั่นแหละครับ
ขาด อ๋อ
พี่ก็บิดมาในนี่
อ๋อ
บิดมาตามหน่วยหอยนะครับนี่นะ เป็นรูปเกลียวเนี่ยนะครับ
อ๋อ โอ้ขันมันกินมันขาดกินบ่เป็นพี่น้องครับ
<laughs> คันบิดบ่เป็นมันสิขาดนะครับพี่น้อง
โอ้ขอบคุณหลายๆครับโอ้พี่น้อง
โอ้โหเจียวปลาร้า
ซิมมึงก่อนว่ามันเป็นยังไง ซิมแบบบ่จิ้มเด้อ
ครับ เป็นไงครับพี่
มันหอมดินพี่น้องหอมดิน
แม่นบ่ครับ ขมบ่ครับ
บ่ขมคือหอมดินมันออกมันๆแล้วก็
ครับ
มันบ่ มีอย่างเลยพี่น้อง
บ่มีเมือกเนาะครับ
กึบกึบกึบกันพี่น้อง
ครับ โอ้ยคุณนะ ขี้เหลืองๆถ้าเอาต้มใส่ใบมะขามอ่อนมันสีเหลืองมันไหมครับ
บ่
แม่นครับ
พูดเธอแหละพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง
ลุย <laughs> ยักษ์มาครับ
เดี๋ยวไปเหลือง เขาฮอนเบิร์ดติ๊บเลย
ไอ้ บ่มีตา
เบิ้ง
เนาะครับเนาะหอยเนี่ย
เมียน เพิ่นบอกว่ากินอะไรกับบ่เมามันมา
บ่มีเมาครับหอยแบบนี้
เบิ้ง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 ไอ้ปากเป็นสีกลมๆงามเนี่ย
ครับถ้าเป็นภาษาลาวจ่ายเลยก็ห้อง หอยปากกลมเนี่ยนี่ครับ
บ่
หอยหอม
อ๋อ ครับมาจังซี่มันบ่
หอยหอมแต่เป็นหอยปากกลมครับ มันจะมีปากกลมกับปากแปลงหอยหอมครับ
โอ้โอ้ขาดแล้วล่ะ เดี๋ยว
เอาไว้ตั้งพี่ครับแม่นครับ
บ่ โอ้ เดี๋ยว โอ้
โอ้
เดี๋ยวพี่น้องอย่ามาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผมครับ
ครับ
หมุนเขาเรียกว่าต้องหมุนไม้เนาะ
ครับเนี่ยนะพี่บุญไม้แบบนี้นะครับ
สอนการกินหอย
เสียบนี่ครับเสียบปึ๊บ แล้วก็บีดมาจังสิครับ นี่
ครับ ต่อฮะ
แม่นครับ บิดมานั่นนี่ครับนี่ อันนี้ก็ยังบ่อยากถือไปเลยโง่ขึ้นมานี่ครับ
เดี๋ยว
ขึ้นข้างบน
มา
ครับเนี่ยมันก็จี
แมน
เนี่ยมันก็จีเกี่ยวเฮ็ดเป็นเกลียวนะครับหมุนเป็นไล่เกลียวนะครับพี่
โอ้ โอ้พี่น้อง งามงามพี่น้อง
<laughs> ของดีมันสิกินยากในอย่างน้อยครับ
อู้เข่าเก่าครับกับแจ่วปลาแดกพี่น้อง
สุดยอดครับ
แม่เพิ่นตำให้ครับ โอ้ คุยอยู่แล้ว
บอกพี่น้องนู้มันมีความหอมอยู่บอกครับพี่ มันหอมแบบใดครับมาหอยหอมครับ ลอง
มันหอมดิน
อ๋อ
ผมว่า อ๋อลองกินมึงบ่จิ้มเนี่ยหอมดินมาเอาลอง
หอมครับ
ส่วนตัวผมนะครับเด้อผมว่ามันหอมดิน
จะเป็นกลิ่นของเพื่อนเลยแม่นบ่ครับ
มันก็เสี้ยนเนี่ย
เซียนนะครับเซียนอยู่จิ้มหอยนะครับ
เป็นว่าโอ้ เสี้ยนยังเกาะ
จิ้มหอยบ่ครับเซียนอยู่
เสี้ยนกินหอย
จิ้มหอยจิ้มหอย
เทื่อหน้าว่าชัดเด้อไอ้เท่าไรฟังบ่ชัดก็จะแปลเป็นอย่างอื่น โอ้ยโอ้
โอ้แต่ละหน่วยครับรุ่นเอาครับ
เป็นนะพี่น้อง รุ่นเอา กินกับข้าวได้พี่น้องหอยนี่กินข้าวแซ่บไหมครับ
แบบนี้ครับ
เนี่ย เจียวปลาแดกโอ้ สวรรค์แม่เลย
แซ่บแม่นบ่ครับกินกับเจียวปลาแดก
ครับ
มันจะบอกขมนะครับหอยนี่จริงๆต้องแช่ไว้อีกสักคืนหนึ่งแห้งคักกว่านี้ครับ ต้องปาไว้อีกสักคืนก่อนครับ
มันบอกว่า ฉันเอาเจียวไว้กินนั่นโดนให้ล่างเสาแรงมันบอก
แม่นครับ
อย่าปล่อยไว้คือหอยอื่น มันไตหนี มุดแสบ บอกเลยว่าแสบครับพี่น้อง
แม่นครับ กินกับเจียวปลาร้าแล้วมันจังแซ่บครับเจียวปลาแดกนะครับ
ติดใจแล้วผมก็ดี
สุดยอดครับ
เจียวกับเผ็ดเขาก็ฮ้อน <laughs> แซ่บกับแซ่บพี่น้อง ทุกอย่างแซ่บ
ผัดกินก็ข้าวฮ้อนมันแซ่บนะครับพี่
มา
เนาะผมมามันแซ่บครับแต่ ต้องเป็นข้าวฮ้อนนะครับพี่น้อง
ขอคนหนึ่งให้ไหมพี่น้อง โอ้เนี่ย โอ้ย
เริ่มเชียนแล้วมันนะครับ
ตัวใหญ่หนึ่ง
นานละ
ไอ้วัฒนกินหอยมันเลย
<laughs>
โอ้ย
รอบหน้าแต่งอะไร
กินเป็ดป่ะ
ยิงเป็ดมากเลยครับนะ FC ยังถามหาอยู่ บ่าวแดงมันว่าอยากให้ยิงเป็ดปะทะกับไป ลาล่าอยู่มันว่าครับ
ที่บ่ตบกันลงเขื่อนนี่บ่ <laughs> อย่างกูเบ้ากัน ลาลาก็บ่ยอมเพราะลาลาได้บัดนี้ โอ้ยสิบ่แพ้ลาลาบ่
นั่นแหละครับนั่นแหละ
โอ้ย
น่า
เป็นแล้วครับเป็นแล้วบัดนี้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห่งกึบด้วยพี่น้องตัวใหญ่แห่งกึบกึบดี
แม่นครับแห่งกึบ
สูตรเพิ่นทางนี้เด้อพี่น้องเด้อกินกับปลาแดก เจียวปลาแดกเนาะ
ครับเนี่ยขมาปี เย่ขมาจิบข้าวเลยครับ สวยงาม
ถึงก็ตำหงเลยแซ่บเลยเนาะ
จริงๆแม่ผม ให้มากินก็ตำหุ่งนะครับพี่
แม่นบ่
ผมก็เลยว่า คือเทื่อแรกผมก็จะให้พี่กินแบบตามต้นฉบับเขาเลยนะครับ ผู้เฒ่ามันพากินตะเก้าครับ ต้มหอยหอมเพิ่นสิจ้ำแจ่วปลาแดกครับ
แห้งแซ่บแล้วนี่
แล้วเพิ่นกินอันนี้นะครับเนี่ยผู้เฒ่าก่อนเนี่ย ยี่กินนั่นเนี่ยแล้วก็จ้ำนั่นนี่ครับ นี่ครับ
อิ่มพอดีตัวนึง
นั่นครับตัวนึง
อิ่ม
แล้วก็ยีกอ่องสิครับ
ผู้เฒ่าเนาะ
แม่นะครับ บีอ่องสิ แล้วก็ใส่ข้าวคำใหญ่ๆครับวันนี้ หอยตัวหนึ่งกินได้3 คำครับพี่ ต้นจ้ำแจ่วนั่นนี่ ผมเลยให้พี่กินแบบต้นฉบับมันเบิ่งครับ
ครับ
มาถึงว่ากินจ้ำแจ่วเบิ่งครับ แล้วรอบที่สองเดี๋ยวผมจะ อยู่เพื่อนยังเดี๋ยวผมจะฝาก ให้พี่เอา ไปกินครับไป
ตำหุง
ตำหุงเดี๋ยวผมจะถ่ายกดไลค์ให้ครับกดไลค์ให้
ครับผม โอ้ผมเอาเนี่ยมาตอนอย่างดี เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเขาว่า ของยังกะยา
ครับ
บ่มีค่าสนำใจ เพิ่นว่าได้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะเข้าไป คอมเมนต์ใน พี่เนยจิ้มหอยหอมได้คลิปเปิ้ลบนนะครับ
เบียร์เป็นบ่เบียร์
พี่เบียร์เป็นพี่เบียร์ครับ
บ่
ครับ
หอยมันต้องบิดเนาะคันบ่บิดมันขาดอย่างเดียวเนาะ
ครับ ต้องเห็นเป็นรูปเกี่ยวครับ บิดเป็นเกี่ยว
พี่น้อง คันบ่เฮ็ดเป็นเกี่ยวนี่ขาดอย่างเดียวเลยนี่มันสิขาดพี่น้อง
ขาด เพราะว่ามันกินได้ทุกส่วนนะครับ ถ้าขาดก็เสียดายนะครับพี่น้อง
บ่มีลูกหอยเด้
บ่มี
อันหอยจูบยังมีบ่มีลูกหอยเนาะ
มีครับหอยขมมาจะมีลูกหอยนะครับโอ้คุณนะ
อันนี้แบบ เป็นเนื้อเป็นล้วนๆแล้วเนาะ
ครับ บ่มีไข่บ่มีลูกหยังอันนี้ครับ แซ่บป้าโถ พิลึก
บ่เลี่ยนพี่น้อง
กลิ่นมัน คือกลิ่นดินกลิ่นเถ้าเอาเนี่ยครับ
แม่น
แต่มันหอม
ก็ยังว่าเขาเจ้าเอิ้นหอยหอมแบบนี้บ่ยังว่า
กลิ่นดินเหมือนแบบฝนตกอ่ะเวลาฝนตกแล้วมัน
แม่นครับ
แม่น
จะมีอายกลิ่นดินขึ้นมามันจะเป็นหอมหอมไม่ใช่กลิ่นดินที่เหม็นๆนะแต่เป็นกลิ่นดินหอมหอมอ่ะ
แม่นครับ ครับ ถึงว่าหอยนี่เพิ่นสิอยู่ในดินนะครับพี่เวลาฝนตกจังสิออกหอยนี่ครับ
อยู่น้ำเนาะ
อยู่น้ำดินหอยนี่ครับครับอยู่ใต้ดิน
ใต้ดินบ่
โอ้
แต่เมื่อกี้ลงคลิปกันว่าหอยหอมหอยหอม
<laughs> จัดให้เลยมาเลยครับ
บ่ฮู้ว่าทางนี้มีเด้
โอ้
พริกบ้าน
พริกบ้านครับ
กินมันจะแซ่บแล้ว กึดๆดีเนาะ
แม่นครับ
ขวากไว้นี่พี่น้อง โอ้ย เป็นมือกันเลย ผมใส่มือก่อนพี่น้อง
โอ้แซ่บ
ที่บางไงเขา ลงไปเครื่องติด
เนาะ
กินสองคน
ผมได้กินข้าวกับพี่ก็แต่เช้าครับ
นัดเพิ่น 10 โมง
ไม่ได้กินข้าวเลยครับ ก็แต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
หายายเมาหลานครับ
กินข้าวสายๆมันจังแซ่บพี่น้องนี่หิว
โอ้ย สะอ่อนนี่ ผมมันเป็นยวงเป็นยวงเลยพี่น้อง น้ำก็บ่มีเด้เนี่ยพี่น้อง ตัวมันสะอาดนะพี่น้องสะอาดบอกเลยว่าหอยนี่สะอาดมาก
ครับ
มันจะไม่ขาดเหมือนพวกหอยโข่งหอยอะไรเนาะ
บ่เข้า
แม่เวลาดึงมันจะไม่ค่อยมันไม่ขาด
ไม่บ่ขาดเลยนะครับ
แต่ว่าหอยอย่างอื่นนี้ยังขาดอ่ะ
แม่นครับมันจะบ่ขาดได้หอยนะครับ ขาดก็เอาออกได้ครับ <laughs> เอาออกง่ายหอยเนี่ย
มาได้กินของแซ่บพี่น้อง ไป ของแซ่บเนี่ย
สุดยอด
ตัวใหญ่ยังแซ่บเนาะ
เอาตัวนี้ครับ
กึดๆเดียว
ตัวใหญ่นะครับ
โอ้ยขอบคุณครับ โอ้ย
ลองมือตัวใหญ่ๆ
บ่มีเดือยบ่มีหยังเลยพี่น้อง
บ่มีครับ
เนาะ
บ่มีน้องชายเพิ่นนำครับ
แปลก
บ่คือหอยเดือครับ
ไข่กับบ่มีบ่
นี่ไข่ครับ ไข่อยู่ตรงนี้ครับ
แสดงว่า
อันนี้ขี้อันเหลืองๆนี่ไข่มันจะอยู่ตรงกลางนี่ครับ
แสดงว่าตัวแม่นี่นี่มีตัวผู้บ่มี มีสิมีแล้วเนาะ
ครับ แม่ผมดอกบอกครับ เพิ่นว่าไข่มันสิอยู่ตรงกลางท้องเพิ่นว่า ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าอันเหลืองๆนี่ครับ เป็นไข่ แม่ผมว่าบ่แม่นเพิ่นว่าครับ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่หรอ กินตัวใดก็หอมดิน จะกินเดียวกันทุกตัว พี่น้อง
แม่นครับ
บ่มีตัวเหลว บ่มีตัวแบบบ่สมบูรณ์ สมบูรณ์สุดตัวเลยพี่น้องนี่
แม่นครับ โอ้ สุดยอดเลย
บาด 2 โลก็สิเบิดละ เป็นสองคน สมตีนว่ากับสองถุงกินสองคน คักขนาดนี้
เผ็ดแล้วผม เอาพี่ เผ็ดแจ่ว
แซ่บเนาะ แม่ก็ตำแซ่บๆ พี่น้อง
ติดใจแล้วบาดนี้ครับ
เนาะ
แซ่บแล้วบาดนี้ ได้กินหอยหอมเลย ฤดูเพิ่นก็จะอยู่ประมาณแบบว่าช่วงยามฝนเนี่ยนะครับพี่ หลังจากอึ่งออกไปสักพักหนึ่งนะครับผม ก็ฝนตกแล้วหอยจะเริ่มออกมาไต่นะครับผม มันจะไต่ไปจนเบิดฤดูฝนครับหอยเนี่ย แล้วก็จะหายเข้าเบ้า จะหายเข้าเบ้ามาเนี่ย
แต่ว่ามันอยู่แต่น้ำพุบ่
อยู่แต่น้ำพุ น้ำป่าที่แบบว่าเป็นป่าชื้นนะครับ ป่าดงดิบป่าชื้นนะครับ ที่มีใบไม้ลงมาทับหนาๆ ใบไม้ทับหลายๆ ชั้นนะครับ เวลามันออกมันก็จะออกมาไต่ได้ใบไม้ครับ จะขึ้นมาไต่เอง ไต่ก็ไต่หาคู่ไปนะครับ ฮะ ขอบุญขอบคุณแล้วกันนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม ที่เป็นกำลังใจนะครับผม ให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สุผู้สุคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง ขอให้พี่น้องนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับผม เบิดสุผู้สุคนนะครับผม นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้อง นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับผม ให้เงินแสนเข้ามาแทนที่นะครับผม แหม แบมือก็ได้แก้มณีโชติ โทษให้ใครจะได้มาผ่านนะครับผม ให้อ้ายชายเพิ่นเว้าอย่างนำพี่นำน้องอีกจักหนึ่ง จักหน่อยหนึ่งนะครับผม
ก่อนอื่นก็ขอบคุณน้องบ่าวแดงนะครับเนาะ ที่ให้โอกาสได้เข้ามากินฮ่วมพานำเนาะ
ครับ
ต้อนรับอย่างดี เอาของบ้านๆ เพิ่นนี่ล่ะเนาะ
ครับ คือจริงๆ ก็ผมก็ไป พี่น้องก็อาจจะเห็นดุอยู่ แต่ว่าสิ่งที่นะครับผม สิ่งที่พี่น้องยังบ่เคยเห็นก็คืออ้ายชายเพิ่นยังบ่ได้เคยมาเล่นกับบ่าวแดงจักเทื่อนะครับ พี่น้อง มื้อนี้เป็นผมรู้สึกว่าดีใจแฮงนะครับผม ที่อ้ายเพิ่นมาเล่นนำนะครับผม
คันวาจาใดที่บ่สุภาพบ่ถูกต้องก็กราบขอโทษขออภัย FC น้องบ่าวแดงสู่ทุกคนเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากช่องน้อยๆ ไว้เด้อครับเด้อ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ครับผมพี่น้องครับ
ครับ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ หรือว่าอีกไอ้ช่องทางหนึ่งก็สิฮู้จักเพิ่นในนามหญิงเป็ดนะครับผม
ครับผม
แม่นบ่ครับ
กะเพิ่งสร้าง
นะครับผมก็
ครับผม
เป็นทั้งเวอร์ชั่นของพี่หนุ่ยพี่เบียร์กับหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับผม เป็นเวอร์ชั่นแบบสนุกสนาน
สนุกสนาน
ผ่อนคลาย คลายเครียดเนาะ กับเป็นหญิงเป็ดนะครับพี่น้องนะ ให้กำลังใจกันไปนี่นะครับพี่น้อง คันเฮาบ่ให้กำลังใจกันก็บ่ซ้ำเติมกันดีกว่านะครับพี่น้อง บางคนก็ดีนะครับ บางคนก็บ่เข้าใจ บางคนที่เพิ่นเข้าใจก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ก็บ่อยากให้คิดหยังหลาย ก็ให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้อง ครับผม เบิ่งเพื่อความสุข เบิ่งเพื่อความบันเทิง อันใดที่เฮาเบิ่งแล้วมันเครียด เฮาก็ผ่านนะครับผม ก็บ่อยากให้พี่น้องเครียดตื่มนะครับผมนะ ว่าคลิปนี้ก็เว้าหลายแล้วพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ